สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Anime Defenders นะครับ ก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอนทำการ AFK ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะไปสอน AFK ใน Story กันบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่มี VIP ไม่มี Premium นะครับไม่มีตัว Mythic นะครับสูตรนี้นะครับสามารถฟาร์มได้ทั้งในมือถือ นะครับผมจริงๆเนี่ยเราสามารถ ใช้ของฟรีได้นะครับแต่ถ้าเป็นของฟรีเนี่ยอีมูฟรีเนี่ยจะไม่สามารถปิดจอโทรศัพท์ได้ นะครับผมก็แนะนำ UgPhone นะครับก็ปิดหน้าจอได้ไม่เปลืองแบตไม่เปลืองเน็ตนะครับก็วิธีแรกนะครับให้เรามาที่คลิปของผมเช็คคลิปหนึ่งนะคลิปไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ลิงก์ตรงนี้ นะครับผมหรือตอนสมัครเนี่ยจะใส่โค้ดเป็น ZRG ZRG ก็ได้นะครับมันจะเขียนว่า inter อะไรสักอย่างโค้ดเนี่ยลืมแล้วนะครับก็กดมาเลยก็กดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ยสมัครอะไรให้เรียบร้อยเลย นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโปรแกรมกันถ้าเกิดว่าคุณเล่นในโทรศัพท์ก็โหลดใน Play Store หรือ App Store ได้เลย นะครับผมถ้าเล่นในคอมก็เข้าตามผมได้เลยนะครับพอทุกคนเข้ามาล็อกอินเรียบร้อยนะครับจะเข้ามาหน้านี้นะครับของทุกคนเนี่ยจะโล่งๆนะครับก็คือจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับยังไม่มีอะไรนะครับถ้าคุณใส่โค้ดของผมเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีเพชรเพิ่มขึ้นมา ใช่ไหมครับผมก็คือเอาเพชรตรงนี้เนี่ยไปเป็นส่วนลดแลกกับเวลาหรือจะเป็นส่วนลดในการซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับจะมีคำว่า buy นะครับให้เรากดคำว่า buy ได้เลย นะครับผมปึ๊บ นี่ครับพอกดคำว่า buy นะครับก็ตอนนี้นะครับจะมีอยู่4อย่างนะครับจะมีเป็น UVP GVP GVP 12 และ SVP นะครับที่ผมแนะนำนะครับจะแนะนำเป็น GVP นะครับจะลื่นไหลกว่าถามว่า UVP ได้ไหมก็ได้นะแต่อาจจะมีหน่วงนิดหนึ่งแต่ไม่เยอะนะครับแนะนำเป็น GVP เพิ่มมาไม่ถึง5 บาทGVP ดีกว่านะครับก็กดมาเลยก็ตรงนี้นะครับจะมีเป็นราคาอยู่นะครับตอนนี้นะครับมีลด 50% อยู่นะครับสำหรับ30 วันและ90 วันนะครับซึ่งมันถูกมากๆเลย นะครับผมหรือทุกคนอยากจะ ลองใช้งานก่อนก็ได้นะครับลองใช้งานก็จะต้องเป็นแบบ UVP นะครับจะมีลองใช้งานฟรี4 ชั่วโมง นะครับผม มากันที่ GVP ต่อนะครับราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนเลือกเอาสัก1แพ็กเกจ นะครับแล้วก็ทำการกดซื้อที่ขวาล่างได้เลย นะครับผม ก็จะมีช่องทางการเติมเงินต่างๆนะครับก็เลือกเอาแล้วก็ล็อกอินจ่ายตังอะไรกันเรียบร้อยนะครับตกวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง10 บาทนะครับดีกว่าไปจ้างร้านนะบางร้านเนี่ยโอ้โห50 บาท60 บาทวันหนึ่งแพงมากๆนี่นะครับพอทุกคนทำอะไรเสร็จแล้วนะครับก็จะมีจอขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดจิ้มได้เลยแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาในเกม นะครับผมตอนแรกเนี่ยของทุกคนเนี่ยจะเป็นจอแบบนี้นะครับจะไม่มีอะไรนะครับก็ให้เราเข้า Google Play ล็อกอินใส่รหัสอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็โหลด Roblox ลงมานะครับส่วน Auto Click นะครับให้เรากดมาที่ Tool Center ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยกด โหลดตรงนี้นะครับ Auto Clicker นี้นะครับแล้วก็กด Open ได้เลย นะครับผมมันก็จะให้เราตั้งค่าอะไร blah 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 นะครับจากนั้นก็กลับมาหน้าแรกนะครับเราต้องเข้า auto click ก่อนนะครับด้วยการกดที่ auto click นะผมแล้วก็กดที่ multi target mode นะครับอันที่ 2 แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเป็น new configuration นะครับหรือใครมี save ไว้ก็เอาอันนั้นได้นะครับผมก็กดเลยประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเข้า Roblox นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะตอนนี้เราเข้ามาที่เกม Anime Defender กันแล้วนะครับผมก็ในโทรศัพท์จะทำง่ายนะครับก็คือเดินไปเลยครับ เดินไปเข้า story เลยนะครับผมสัก story หนึ่งที่คิดว่าตัวเราไหวนะครับตัวที่แนะนำนะครับจะแนะนำเป็นตัวระดับ Legendary ขึ้นไปนะครับบางตัว Epic อาจจะไหวนะแต่บางตัวก็อาจจะตีนานเกินไปถ้าให้ดีแนะนำเป็นตัว Mythic ไปเลยนะครับแต่ Legendary ยังสามารถใช้งานได้ นะครับผม ด่านที่แนะนำนะครับจะเป็นด่านนี้ นะครับผมก็เป็น Chapter 1 normal เลยนะครับหรือจะเล่น hard ก็ได้นะถ้าเกิดคุณมี Mythic นะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนเล่นในแบบ normal นะครับกด confirm ได้เลยไป เข้าไปในเกมกันครับ เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็เหมือนหลายๆเกมเลยนะครับที่ต้องทำก็คือต้องวางตัวนะครับหรือถ้าทุกคนทำไม่เป็นเนี่ยสามารถทำตามผมได้เลยนะครับเริ่มจากปุ่มแรกนะปุ่มแรกนะครับเราจะเอามากดที่ตัวที่เราต้องการนะครับผมจะเอาตัวนี้ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะจิ้มประมาณนี้ นะครับปุ่มต่อไปนะที่ผมจะใช้นะก็คือจะทำการวางตัว นะครับจะวางตัวไว้ตรงนี้ นะครับลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับต่อไปนะครับเราก็จะเอาปุ่มมาวางไว้ตรง place ตรงนี้นะครับก็จะได้มา1ตัวแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ จะได้1ตัวแล้วครับต่อไปนะผมจะทำอีก1ตัว นะครับก็คือเดี๋ยวจะเอาวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับก็เอา4มากดเหมือนเดิม ปึ๊บแล้วก็เอาเลข5นะครับวาง แล้วก็เอาเลข6เนี่ยครับวางไว้ตรง place เหมือนเดิม นะครับลองดูกันนะว่ามันจะวาง2ตัวให้หรือเปล่านะครับลองดู ตอนนี้วาง2ตัวแล้ว นะครับพอวาง2ตัวแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเลข6ผมปรับหน่วง เป็นสัก500จริงๆตรงนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะแต่เพื่อความชัวร์ นะครับผมต่อไปนะครับเราจะทำการอัพตัวนะครับด้วยการนี่ครับ กดจิ้มตัวแรกนะครับให้เป็นแบบนี้ แล้วขึ้นอันนี้นะครับเลข7อันนี้นะครับเราจะปรับหน่วงนะครับเราจะปรับหน่วงเป็นสัก500นะครับผมแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้คืออัพตัวแรกนะครับต่อไปก็อีกตัวหนึ่งนะครับกด9มาวางตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับหน่วง9เป็น500ครับ500แบบนี้ นะครับผมเสร็จแล้วก็เอาสีเขียวเนี่ยมากดที่ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ผมแนะนำว่าให้ปรับหน่วง10ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกดปุ่มreplay นะครับผมประมาณนี้นะครับลองวิธีการลองนะครับก็คือกดขายทิ้งให้หมดเลยครับ กดขายทิ้งให้หมดเลยว่ามัน work หรือเปล่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับลองเลยไป มีการวางตัวให้แล้วก็อัพให้ทั้ง2ตัว นะครับผมก็ อันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้คือชิวๆแล้วนะครับ ก็คือวาง2จุดนะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มเป็นวาง3จุด4จุดได้นะครับ แต่ว่าที่ผมลองเนี่ย1จุดเนี่ยบางทีตัวมันตีช้าเกินนะครับ แล้วมันหลุดนะครับ ก็แนะนำเป็น2ตัว นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแบบคูซันตี AOE อย่างเงี้ยก็วางตัวเดียวเอาอยู่ นะครับผม ตอนนี้ก็คือรอเวลาครับ รอจนกว่าจะถึง เกมจบนะครับ เราจะเอา auto click เนี่ยไปกดที่ auto replay กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน wave 15 แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 14 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าพี่ครับทำไมกดตัวแล้ว ไอตัวอัพเนี่ยผมอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็ให้เราไปที่ 3 จุดซ้ายบนนะครับ ผมไปที่ setting ครับ แล้วก็จะมีคำว่า unit info position นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น right นะครับ ให้เรากดนะครับ ให้มันกลายเป็นคำว่า left นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กด left นะครับ เรากดเป็น right แล้วจะไปอยู่ทางขวา กด world นะครับ ก็จะอยู่ตรงตัวมันแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องกดเป็น left นะครับผมเดี๋ยวผมกดเป็น left นี่ครับ ก็จะไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ wave 14 แล้วนะครับ เดี๋ยวอีก1 wave นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอา auto click ออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยดีกว่านะครับ เอาออกมาเลย เพื่อที่จะกดปุ่ม replay นะครับผม ตอนนี้นะครับบอสออกไปแล้วนะครับ เป็นไอออนกัปตันนะครับผม ก็เดี๋ยวโดนชิโนบิตีก็น่าจะตายอย่างง่ายๆนะครับ เรียบร้อยครับตายแล้วนะครับ ก็เอา auto click นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ วางไปเลยนะครับ วางไปเลย นะครับผมจริงๆเนี่ยมันจะมีปุ่มที่โดน play again นะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับแนะนำให้ใส่ไปอีกปุ่ม นะเพราะว่าผมเคยลองบางทีมันไม่กดให้ นะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็ลองกดเล่นดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับไป มันก็กด play again ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยยังคงวางแบบเดิม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวรอดูตอน มีเงินพอมีเงินปุ๊บก็จะวางให้แบบนี้ นะครับ ก็คือวนกลับมา loop เดิมนะครับ แล้วก็สามารถถ้าเป็นในโทรศัพท์นะครับ สามารถเลื่อนแอปทิ้งไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นในคอมกดกากบาทไปได้เลยนะครับ แค่นี้คือเสร็จแล้ว นะครับผมยังไงก็อย่าลืมดูเวลา UgPhone ด้วยนะถ้าเวลาหมดก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมคือคุ้มมากๆ คุ้มแบบคุ้มจัดๆนะครับ ราคาไม่แพง แถมไม่เปลืองเน็ต ไม่เปลืองแบตด้วยนะครับนอนหลับฝันดีสบายๆ ตื่นมารับเพชรนะครับ ประมาณนี้แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมโค้ด ZRG ZRG ด้วยนะครับ แล้วก็ UgPhone ด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนทักมาถามเกี่ยวกับ UgPhone ผมพร้อมตอบนะ แต่ถ้าเป็นแอป Emu อื่นผมขอไม่ตอบนะครับผม ก็คลิปนี้มานี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ติดปัญหาตรงไหนทักมาสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้